ไปดูหลังที่หกครับนู่นข้างใน อ่ะหลังที่หกก็นิ่งเอา ดู นี่ รอยอย่างชัด สักครู่ครับ ไปครับแห้วหมดเลยหกหลัง สิบห้าหลังจะได้จักตัวไหมหนอ หกแล้ว แห้วครับ โอ้ย อะไรเนี่ย อะไรครับเนี่ย ดูครับดูรอยกิน หมายที่เจ็ดกันอยู่ไหนว่าหมายที่เจ็ด เห็นแต่ไม้ กลับอยู่ไหนโอ้กลับอยู่นู่นไม่เอาอีก เออ สี่ ห้าหกเจ็ด สี่สี่แปดละ ครับผมไม้ข้างหน้าแล้วครับ ไม่เอาสักไม้เอา นี่ของผมก็ไม่เอาอีกอ่ะ เฮ้ย สงสัยจะไม่ได้กินครับวันนี้ ดักหน้าปากรูนะเนี่ย ไม่เอา นี่ล่ะ นี่ก็ไม่เอา เอ้า อะไรเนี่ย อืม ดูนะครับ ดูขี้ดู ทุกคนดูขี้ดู อยู่ตรงกับผม ขี้หนูชัดๆ ยังไม่เอา ว้าย แกยากแกซาแต่ล่ะ หนูก็บ่ติด ตรงไหนอีกหนอ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ไม่เอา สิบเอ็ด เออ ไม่ติดจักตัวเลย โอ้ นี่ก็ไม่เอา อะไรของเขาเนี่ย อืม เยี่ยวให้เหม็นหึง ไม่เอาครับ โอ้โห สี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่หายไปหลังหนึ่ง อยู่ตรงไหนเว้ย ไปครับเดี๋ยวเราไปดูตรง สองหลังสุดท้าย น่าจะมีลุ้นนะสองหลังสุดท้าย นี่ไม้ ปากรูก็ไม่เอาเอา เออ ปากรูก็ไม่ยักติดเอา ทางเดินเตียนหลุมอยู่ ไปหลังสุดท้ายดิ เป็นไง จะมีได้จ่า ฮะเงียบกริบคือกันเหรอวะ เอ้ยนี่ดู อาเขียวเอ้ย จะได้จักตัวสองตัวก็บ่ได้เนาะ เจีย ไปครับ มีแต่แห้วแห้ว หายไปหลังนึงครับเดี๋ยวเดินดูตรงไหนเนาะ หายไปหนึ่งหลัง ไปครับเอาไปเก็บที่รถแล้วเดินหาอีกหลังหนึ่ง สิบห้าหลังไม่ได้กินเลยแม้แต่ตัวเดียว ไปครับเดี๋ยวผมเดินหาอีกหลังหนึ่งครับ ใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ มีคลิป ทุกคลิปครับทั้งหาปลาหาผึ้ง หามิ้มหาทุกอย่างครับ ที่เป็นสตางค์ ที่เป็นกระตังเอาหมดครับ นะครับเดี๋ยวเดินดูกลับก่อน อยู่ตรงไหนเนาะ เดี๋ยวบอกใส่ไม้เดิมๆว่ะ นี่ก็ไม่มี อันนั้นก็เดินดูแล้วไปครับผมเดี๋ยวผมหากลับอีกหลังหนึ่งก่อนครับครับผมสวัสดีครับ